สวัสดีครับผมโก้จาก DashcamThailand นะครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำให้รู้จักกับกล้องติดรถยนต์ตัวใหม่นะครับล่าสุดเลยจาก DDPAI นะครับ ก็คือเจ้ารุ่นนี้นั่นเองนะครับ DDPAI Z หกสิบ นะครับซึ่งตัวนี้จริงๆเราขายจำหน่ายมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้ที่เอามารีวิวนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย มีออปชัน สี่จี มาด้วยนะครับซึ่งไอตัวออปชัน สี่จี เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับก็หลักๆเลยเอาไว้ดู online นะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ากล้องติดรถยนต์ สี่เค มีจำหน่ายออกมาในตลาดเนี่ยหลากหลายรุ่นนะครับตัว DDPAI Z หกสิบ เนี่ยมีข้อดีที่แตกต่างจากตัวอื่นอย่างไรนะครับผมทดสอบมาประมาณสัก สามสี่ วันละถือว่าตัวนี้เป็นกล้องที่มีออปชันค่อนข้างจะครบนะครับใช้งานได้ดีนะครับลูกเล่นหลากหลายมากสำหรับกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะรองรับฟังก์ชัน สี่จี ได้นะครับซึ่งทำให้ถ้าเกิดเราใช้ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ย นะครับเราสามารถที่จะติดตามรถได้ว่ารถจะวิ่งอยู่ที่ไหนแม้เราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับแต่ว่าฟังก์ชันนี้เราต้องใส่ตัวซิมการ์ดเข้าไปด้วยนะครับ ตัวฟังก์ชัน สี่จี จะมาพร้อมกับสายบันทึกตอนจอดนะครับทำให้กล้องตัวนี้สามารถที่ใช้งานบันทึกตอนจอดได้ด้วย นะครับนั่นหมายความว่า หากเราจอดรถไว้นะครับรถเกิดการกระแทกเกิดขึ้นนะครับมันส่ง message เป็นข้อความเตือนเข้ามาในแอปเลยนะครับว่ารถโดนกระแทกนะครับแต่ถ้าเกิดรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆอันนี้จะไม่ไม่รวมนะครับเพราะว่ามันไม่ถือว่ามันจับได้นะครับแต่ว่ากล้องมันก็จะบันทึกของมันตลอดเวลานะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว Z หกสิบ เนี่ย รองรับกล้องตัวที่สามได้ด้วยนะครับก็คือเอา DDPAI Mini สอง เอ็กซ์ นะครับเข้ามาเนี่ยแล้วก็เชื่อมต่อกันระบบ PiLink นะครับก็สามารถที่จะทำให้กล้องตัวนี้รองรับได้ถึงสามกล้องนะครับก็คือกล้องหน้าสลับไปกล้องหลังแล้วก็มีกล้องที่บันทึกห้องโดยสารก็จะเหมาะกับพวกพี่ๆที่ขับรถสาธารณะด้วยนะครับหรือบางท่านที่อาจจะไปขับแก๊ปขับแอปอะไรต่างๆก็สามารถที่ใช้รุ่นนี้ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับอ่าอันนี้ก็คือตัวฟังก์ชันของมันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือตัวนี้มันมี built-in memory สามสิบสองกิกซึ่งจริง DDPAI ทำมานานแล้วเราไม่ใส่เมม มันก็บันทึกได้นะครับ สามสิบสอง กิก ถ้าตัว แซด หกสิบ ก็จะดูย้อนหลังได้ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณนี้ก็คือไอ้ฟังก์ชันเนี้ยมันก็เอาไว้กรณีที่เราใส่เมมนะแล้วเมมหลักมันเสียนะครับมันก็จะบันทึกลงไปในตัวกล้องตัวนี้นะครับได้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับตัวกล้องนะครับขนาดไซส์ประมาณนี้มีหน้าจอขนาดสามนิ้วนะครับรูปร่างหน้าตาดูดีทีเดียวตัวกล้องเป็นตัวกล้องที่ใช้ capacitor นะครับก็ทำให้ทนความร้อนได้สูงใช้งานบันทึกตอนจอดได้นะครับตัวนี้ใส่เมมได้สูงสุดถึงห้าร้อยยี่สิบ อ่า ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับอ่าตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับฟังก์ชัน สี่จี นะครับบันทึกตอนจอดเป็นอย่างไรรวมถึงภาพตัวอย่างจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ สำหรับ DDPAI Z หกสิบ นะครับตัวนี้นะครับมากับพร้อมกับฟังก์ชัน สี่จี ด้วยนะครับตัวนี้เป็นชุด สี่จี นะครับซึ่ง DDPAI Z หกสิบ เนี่ยมันมีแยกนะครับเป็นเฉพาะกล้องอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือเป็นชุด สี่จี นะครับตัวนี้นะครับหลังจากติดตั้งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะมีสายเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเสียบเข้าตัวกล้องหน้านะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับมุมสวยนะครับตัวหน้าเลนส์สามารถที่จะปรับกระดกขึ้นกระดกลงได้นะครับแต่เลี้ยวซ้ายขวาไม่ได้ นะครับนี่แบบนี้หน้าหน้าจอขนาดใหญ่สามนิ้วนะครับกดปุ่มมีด้านล่างสี่ปุ่มใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโมดูล สี่จี ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ใส่ตัวซิมการ์ดนะครับ แบบนี้นะฮะ ใส่ตัวซิมการ์ดทางด้านข้างแบบนี้นะครับเพื่อให้กล้องสามารถที่จะต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ส่งตำแหน่งหรือจะดู online ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับนี่เวลาต่อมันก็จะขึ้น สี่จี แบบนี้นะฮะอันนี้คือใช้ สี่จี ได้ นะครับ ก่อนจะไปดูด้านหลังนะครับมาดูสายที่ให้มาในชุดก่อนตัวสายนี่เป็นแบบ hardwire kit นะครับถ้าเป็นโมดูล สี่จี เนี่ยจะได้สายบันทึกตอนจอดแบบ hardwire kit มาเลยนะครับจากภาพก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนไม่ได้เก็บสายให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ใช้แค่ test ทดสอบเท่านั้นนะครับติดตั้งชั่วคราวอ่าก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นสาย hardwire ไม่มีที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้ hardwire มาเลยเพราะนั้นวิธีการต่อคือต้องต่อเข้ากับแผงฟิวส์เท่านั้นนะครับใช้งานบันทึกตอนจอดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวกล้องหลังกันนะฮะ หลังนะครับตัวกล้องขนาดไม่ใหญ่นะครับสามารถที่จะปรับมุมก้มเงยได้แบบนี้เวลาเราติดตั้งมองไปด้านหน้าก็จะเห็นตัวกล้องอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับสำหรับ DDPAI Z หกสิบ ไม่เกะกะเท่าไหร่นะครับใช้งานได้ง่ายโอเคเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานกันต่อครับ มานะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูในโหมดบันทึกตอนจอดนะครับของกล้อง DDPAI Z หกสิบ นะครับตัวเวลามันบันทึกตอนจอดนะครับเนี่ยเราจะเห็นเห็นหรือเปล่า มันจะมีไฟกระพริบเนี่ยเห็นนะอ่ามันจะกระพริบงี้ นี่แบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะเตือนหรือเปล่านะครับ อ่ะอามเขย่าเลยแรง โอเค อันนี้ตั้ง sensitivity ไว้สูงด้วยนะครับอ่ะพอแล้ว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  ดูได้ว่ามันจะมีไหม ไม่ขึ้นนะผมว่ามันไม่เตือน โยกขนาดนี้ไม่เตือนมันอาจจะต้องโยกแบบกระแทก แบบกระแทกแรงๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่ อ่ะผมจะลองปิดแอปมันไปเลยก็ได้แล้วลองดูนะครับว่ามันเตือนไหมเพราะเมื่อกี้เวลาเราเข้า parking มันเตือนเดี๋ยวผมจะลองทุบกระจกนะ
เอ๊ะ
ลองดูนะฮะ
ไม่ไม่เอา อะ
เตือนไหม นี่ไง เห็นไหม ต้องทุบนะครับเขย่าไม่รู้เรื่องนะฮะต้องทุบอย่างนี้เนี่ยมันจะขึ้นแต่ว่าผมแปลกใจว่าทำไมมันขึ้นว่า abnormal movement detect เนี่ยมาสองทีเลยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย abnormal เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยๆก็พิสูจน์ได้นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันโดนกระแทกหรืออะไรที่มันเป็นลักษณะของการช็อกช็อกคือแบบกระแทกสั้นๆนะฮะไม่ได้โยกเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยมันเตือน นะครับแล้ว มันก็มีวิดีโอที่มันขึ้นบนคลาวด์ด้วยนะ ผมจะลองดูมันจะส่งขึ้นคลาวด์ไหม เนี่ยมันจะขึ้น abnormal detect เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเราก็จะมีรูปวิดีโออย่างนี้ นะครับ เรากดเข้ามาดู อันนี้มีภาพนะครับนี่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 ผมกำลังถ่ายเมื่อกี้เลยสดๆเลย เห็นไหมฮะโอ้มันสะท้อนเดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่เนี่ยรูปผมเมื่อกี้ที่ผมถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นมันขึ้นอย่างนี้ นะครับ แต่บางไฟล์เนี่ยผมเห็นมันก็มีเป็นวิดีโอมานะหรือมันยังอ่ะวิดีโออาจจะอัปเดตอัปโหลดช้ามั้ง นะครับอาจจะอัปโหลดมาช้า ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆเตือนเตือนแน่ๆนะครับเนี่ยวิดีโอยังไม่มาเพราะว่าไฟล์อื่นๆเนี่ยผมที่ผมลองดูนะ มันจะมีวิดีโอด้วยนะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ เนี่ยนะจะมีวิดีโอเลยเนี่ยอันนี้ผมลองไปทดสอบตอนกลางคืนนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่ะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเรารู้ว่ามัน อัปเดตแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปลองฟังก์ชันตัว tracking กันดีกว่านะครับว่า tracking มันแม่นยำแค่ไหนนะฮะ มา อ่าครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คันนี้ผมติดไว้กับคันนี้นะครับเดี๋ยวให้คันนี้ลองดูแล้วลองจะลองดูว่า tracking เนี่ยมันแม่นแค่ไหนนะครับ delay time เยอะหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวลองไปดูกันครับเนี่ยคันนี้ให้วิ่งออกไปแล้วนะครับสักครู่เดี๋ยวเช็คกัน อ่าเดี๋ยวเรามากันต่อนะครับเมื่อกี้นะครับรถวิ่งออกไปแล้วนะครับวิธีการจะเช็คนะครับว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนนะครับกดยานค้นหายานพาหนะนะครับนี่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 วิ่งมานี่ละ นะฮะอันนี้เราวิ่งไปตรงสนามฟุตบอลนะครับแต่ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะกดดูระยะไกลข้างล่าง กดเข้าไปเลย นะครับอันนี้คือรถไม่อยู่นะ แล้วก็รอนะครับ นี่รถวิ่งกลับมาแล้วเลี้ยวมาแล้วนะครับ คือภาพสดเนี่ยดีนะครับแต่ว่า location เนี่ยเดี๋ยวขอดู location ก่อน location อ่ะผมกด refresh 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 มันยังไม่มานะครับแต่เดี๋ยวดูระยะไกล ขออีกทีหนึ่ง อ่ะมาแล้วเนี่ยกำลังเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยว่ามัน on time real time ขนาดไหนนี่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 เลี้ยวมานี่แล้วนู่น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  นู่นมานู่นแล้วนะครับ delay นิดหน่อย นะครับ delay นิดนึงนะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสเลย โอเค แบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยถอยเข้ามาแล้ว เห็นไหมฮะ ถือว่า real time ใช้ได้นะครับ นี่แบบนี้ สำหรับ DDPAI Z หกสิบ นู่นนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชัน สี่ จี ดูไว้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ เอาไปติดตามแม่บ้านหรือพ่อบ้าน เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ DDPAI Z หกสิบ ตัวนี้นะครับ โดยมีฟังก์ชัน สี่จี ด้วยนะครับ ข้อมูลตรงไหนนะครับที่อยากจะทราบนะครับนอกเหนือจากวิดีโอก็สอบถามกันมาได้นะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวตามมาอัปเดตกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ